<laughs> อันนี้ให้กินอะไรบ้างครับพี่
ก็กินแต่หญ้านี่แหละ กับฟาง
หัวอาหารล่ะ
อืมไม่
ตั้งแต่เลี้ยงเลยนะ
จ้ะ
ธรรมชาติเลยนะ
ธรรมชาติล้วน
อืม
ๆฟางมั่งหญ้ามั่งนั่นแหละ
ครับผม
แค่นั้น ไม่ได้ซื้อหัวอาหารให้กินเลย
อืม แล้วตั้งแต่เลี้ยงมานี่ เคยได้ขายวัวบ้างแล้วหรือยังครับ
ก็ขายตั้งแต่ปีไหนนะ หลังจากโควิดปี2 ปีที่แล้วมั้ง ตัวหนึ่งมันจะมีอีกแม่อีกตัวหนึ่งพอดีมัน
อ๋อ
ไม่ค่อยสบายก็เลยขายมัน
ช่วงนั้นขายได้ราคาดีนะผมว่านะ
ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ
ไม่ค่อยเท่าไหร่ใช่ไหม
แม่ลูกก็ได้แค่เท่าไหร่หมื่นกว่าบาทเอง ช่วงมันราคาตกแล้ว
อ๋อช่วงราคาตกแล้วอ๋อ
ใช่
<laughs> ก็จำใจขายนะ
จำใจต้องขาย
ครับผม พี่เคยสังเกตเห็นไหมว่าแมลงเต่าทองเยอะขนาดนี้
ก็เพิ่งเห็นนี่นะ
อืม คือปกติเขาว่าปลูกหญ้าเนี่ยมันจะไม่ต้องกลัวพวกแมลงนะ
อืม
แต่ที่ไหนได้โอ้มันเยอะมากเลยอืม
เยอะแล้วนะ เพิ่งเห็น
เพิ่งเห็นเหมือนกันเหรอ
เพิ่งเห็นนี่แหละ ไม่ใช่เพิ่งเห็น หลายเป็นเดือนแล้วแหละ
<laughs> ครับผม
เพราะว่ามันแต่ก่อนมันไม่เคยมีนะ
อืม
แต่เดี๋ยวนี้มาเต็มเลย
ครับผม แสดงว่าปลูกหญ้านี่ก็ต้องมีแมลงเหมือนกันนะ
<laughs>
<laughs> เนี่ยเต็มเลยนะพี่นะ
เออ จ้ะ
ตัวนี้ก็ตัวร้ายเหมือนกันนะ
กินเยอะเหมือนกันนะเห็นไหมใบมันเกลี้ยงเลยอ่ะ
ใช่ครับ เกลี้ยงเลยครับ
ขนาดใบต้นกล้วยต้นอะไรมันก็กินหมด
อืม
ต้นอ่อนๆน้ำกินหมดเลย
ครับผม
จ้ะ
อันนี้คือขี้วัวในคอกเลยนะครับ
จ้ะ
โอ้โห ขยันมากเลยนะเนี่ยแดดเปรี้ยงเลยนะเนี่ยนะ
<laughs> เอามาใส่ไว้เผื่อมันฝนตกไง
อ๋อ
อืม
ครับผม อันนี้มองเหตุการณ์ล่วงหน้าเลยนะ แสดงว่าติดตามพยากรณ์อากาศใช่ไหมครับนี่
<laughs>
เขาว่ายังไงบ้างครับพยากรณ์อากาศ
อันนี้ก็ไม่ค่อยได้ดูเท่าไหร่หรอก แต่ก็ใส่ไปเพราะว่ามัน มีก็เลยต้องใส่
อ๋อ
จ้ะ
แต่ผมสังเกตดูนะว่ามันครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะ
จ้า
วันนี้นะ ขี้วัวสดๆเลย
ใช่
เชื่อไหมครับว่าช่วงนี้นะ หาหญ้าสีเขียวแบบนี้ยากมากเลยนะ
ยาก <laughs> อันนี้ก็รดน้ำทุกวันเลยแต่ว่ามันไม่ทั่วถึงหรอก
ทำไมถึงว่าอย่างนั้นครับ
อ๋อก็เราใช้ระบบไอ้สายนั่นไงสปริงเกอร์
อืม
ก็แล้วแต่ว่ามันจะตกในช่วงไหนเนาะ มันก็ไม่ทั่วสวนไง
อืม ครับผม แต่ก็พอได้ให้วัวกินเนาะ
จ้ามันก็พอได้
อันนี้ปลูกหญ้าอะไรครับ
อะไรนะ กินนี่
กินนี่
สีม่วง
แล้วก็มีแพงโกล่าไหมเล็กๆอ่ะ
แพงกะลามีอย่างเดียว
อ๋อ
เอามาเสริมไว้
ครับผม เริ่มต้นนี่ปลูกหญ้าอะไรครับพี่
ก็อันนี้แหละ ปลูกตัวนี้เลย
กินนี่นะ
จ้ะ
ทำไมถึงเลือกสายพันธุ์นี้ครับ
ก็บอกว่าโตไว
โตไว แล้วเราปลูกไปแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
มันก็ไวอยู่นะ
<laughs> โตไวอยู่ใช่ไหม
ไวอยู่นะถ้ามีน้ำลดอ่ะ
อ๋อ
แต่อันนี้เราไม่มีน้ำเนาะเราก็ปล่อย ได้มั่งไม่ได้มั่ง
ก็ไม่เป็นไรนะ
ช่วงนี้ จ้า
ครับผมแต่ผม จะพูดยังไงดีนะผมเวลาผมเห็นหญ้าสีเขียวๆเนี่ยมันบ่งบอกถึงความใส่ใจของคนเลี้ยงวัวเลยนะ
<laughs>
ว่าเขาพยายามดิ้นรนที่จะหา
เออใช่ ก็
หญ้าหาอะไรให้วัวกินนะ
อ่าใช่เพราะว่ามันไม่มีเนาะทุ่งนาเราก็แล้งอ่ะมันไม่มี
ครับ อืม ทุ่งนาก็มีแต่ ฟางแห้งๆนะถูกต้องไหมพี่
<laughs> ใช่
ครับผม
นั่นแหละ
อันนี้เลี้ยงวัวได้เยอะไหมถ้ามันเต็มประสิทธิภาพเนี่ย
แล้วก็เยอะหลายตัวอยู่แต่ของที่บ้านมีแค่ ลูก สองตัวแม่ตัวหนึ่งแค่นั้น
อ๋อมีวัว3ตัว
สามตัว
ถ้าเกิดว่าน้ำเหลือๆนี่สบายเลยเนาะ
ก็โอเคอยู่
หญ้าขนาดนี้ผมว่าสบายเลยนะ
<laughs> ก็สบายอยู่
ครับผมหญ้าเนเปียเขาไหม
ไม่เอาอ่ะมันต้องมีที่บด
อืม
เพราะว่าเราอันนี้เราไม่ต้องบด
ตัดให้กินได้เลย
ตัดไปกินได้เลย
ครับผม อ๋อ หญ้าตัวนี้นี่แมลงเต่าทองกินด้วยนะ
ใช่
ผมคิดว่าหญ้ามันจะไม่มีศัตรูพืชนะ
มีเหมือนกัน <laughs> กินเยอะด้วย
<laughs> มีเหมือนกันใช่ไหม อ๋อนี่ผู้ชมครับมีแมลงเต่าทองมาช่วยกินด้วยนะ
จ้า
อ๋อ พี่เคยสังเกตเห็นไหมว่าแมลงเต่าทองเยอะขนาดนี้
ก็เพิ่งเห็นนี่นะ
อืม คือปกติเขาว่าปลูกหญ้าเนี่ยมันจะไม่ต้องกลัวพวกแมลงนะ
อืม
แต่ที่ไหนได้โอ้มันเยอะมากเลยอืม
เยอะแล้วนะ เพิ่งเห็น
เพิ่งเห็นเหมือนกันเหรอ
นี่แหละไม่ใช่เพิ่งเห็น หลายเป็นเดือนแล้วแหละ
<laughs> ครับผม
เออเพราะว่ามันแต่ก่อนมันไม่เคยมีนะ
อืม
แต่เดี๋ยวนี้มาเต็มเลย
ครับผม แสดงว่าปลูกหญ้านี่ก็ต้องมีแมลงเหมือนกันนะ
<laughs> เออ
<laughs> เนี่ยเต็มเลยนะพี่นะ
จ้ะ
ตัวนี้ก็ตัวร้ายเหมือนกันนะ
กินเยอะเหมือนกันนะเห็นไหมใบมันเกลี้ยงเลยอ่ะ
ใช่ครับ เกลี้ยงเลยครับ
ขนาดใบต้นกล้วยต้นอะไรมันก็กินหมด
อืม
ต้นอ่อนๆนั่นกินหมดเลย
ครับผม
จ้ะ
พี่เลี้ยงวัวมากี่ปีแล้วครับนี่
โอ้ยหลายปีแล้ว3-4 ปีแล้วมั้ง
อย่าบอกนะเลี้ยงช่วงมีราคาเลย
ช่วงนั้นก็เลี้ยงหน่อยนึงแต่ว่ายังไม่ถึงขั้นนั้น ก็เพิ่งมาเลี้ยงเพราะว่า
ยังไม่ถึงขั้น กระแสใช่ไหม
แต่ แต่ว่าแต่ก่อนไม่ได้อยู่บ้านไงก็เลยเพิ่งกลับมาอยู่บ้านได้4-5 ปี
อ๋อ
จ้ะ
สี่ห้าปีเอ้ย4-5 ปีนี้คือตั้งใจที่จะกลับมาอยู่บ้าน
จ้ะ
แล้วก็มาเลี้ยงวัวด้วย
ก็เลี้ยงวัวด้วยก็อย่างอื่นด้วยเลยเนาะ
ครับผม
จ้ะ
ผสมผสานกันไปนะ
จ้ะจ้ะ
ทำไมถึงได้กลับมาอยู่บ้านครับพี่
อ๋อพอดีแม่ไม่สบายก็เลยกลับมาอยู่บ้าน
อ่า ครับผมอ๋อมาทำหน้าที่นะ
จ้ะ <laughs>
แล้วก็เลี้ยงวัวเสริมไปด้วย
เลี้ยงวัว
ทำอย่างอื่นไปด้วยนะ
จ้า
ครับผม วัวของพี่นี่สายพันธุ์อะไรครับนี่
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะไม่รู้เขาเรียกสายพันธุ์อะไร
<laughs>
<laughs> ไอเราก็เลี้ยงธรรมดานี่แหละไม่รู้ว่าสายพันธุ์อะไร
อ๋อ ซื้อมาแพงไหม
ก็แต่ก่อนก็ไม่แพงอยู่มั้งตัวละเท่าไหร่หมื่นกว่าบาทละ20,000นี่แหละ
อ๋อ ค่าน้ำปลูกหญ้าเลี้ยงวัว เดือนหนึ่งนี่ประมาณเท่าไหร่ครับพี่
อันนี้ไม่ได้เปิดเป็น ทางการคือแล้วแต่ใจจะเปิดตอนไหนก็เปิด
<laughs> ทำไมว่าแล้วแต่ใจ
ก็แล้วแต่ถ้ามันเหี่ยวมากแล้วก็ลด
อ๋อ อย่างเช่นขณะนี้กำลังดีอยู่เนาะ
จ้าอันนี้ก็พอได้อยู่
ก็อย่าเพิ่งลด
อันนี้ก็พอได้ลดไอ้
ครับผม เลี้ยงแบบประหยัดประหยัดนะ
จ้า
ครับผม
ก็แล้วแต่ว่าเราจะเนาะ
อืม
ถ้าเยอะน้ำประปามันก็แพงอ่ะ
ครับผมเอาตีแล้วเดือนหนึ่งประมาณเท่าไหร่ครับค่าน้ำรดหญ้าเนี่ย
เราก็ไม่ไหวหรอก ไอ้ก็100-200เหมือนกันนั่นแหละ
100-200นะ
จ้ะ
อันนี้ก็เป็นต้นทุนเหมือนกันเนาะ
เป็นทุนเหมือนกัน
ครับผม คุ้มไหมพี่ถ้างั้น
จะว่าคุ้มไหมมันไม่คุ้มหรอกเนาะแต่เราก็เลี้ยง ไปอย่างนั้น
อืม ถ้าได้เลี้ยงแล้วก็ต้องเลี้ยงเนาะ
ใช่
อันนี้คือขี้วัวที่คอกเลย เอาออกทุกวันไหมพี่หรือว่ายังไง
ไม่จ้ะแล้วแต่ ว่างวันไหนเอาว่างก็เอาออกมามั่ง
อืม แสดงว่าวันนี้เป็นวันพิเศษ
<laughs>
<laughs> มีเวลาว่างนะ
ก็ว่างมั่งไม่ว่างมั่งแล้วแต่วันนะเนาะ
ครับผม
ช่วงไหนว่างเยอะหน่อยก็เอาออกมั่ง
อ่า ครับผม
เผื่อมันฝนตกไง <laughs>
ครับผม เลี้ยงมาเนี่ยได้คิดเรื่องราคาอะไรไหมครับ มีคิดไหม
ไม่นะ
อันนี้คือวัวของพี่
นั่นแหละตัวไหนนะตัวสีแดงอ่ะนั่นอ่ะ
อ๋อ ซื้อมาแพงไหม
อันนี้ จะว่าแพงไหมก็ไม่แพงมั้งแต่ก่อนเพราะว่ายายเขาซื้อไว้ไง
อืม
เราไม่ได้ซื้อเอง
ครับผม
ยายเขาซื้อไว้เลี้ยง
ช่วงของเรานี่ไม่ได้ซื้อวัวมาเลี้ยงเลย
จ้ะไม่ได้ซื้อ
ก็เลี้ยงต่อจากคุณ
เลี้ยงต่อจากที่ยายซื้อไว้นั่นแหละ
อืม คุณยายบอกว่าอะไรบ้างครับตอนที่บอกว่าให้เราเลี้ยงต่อ
ก็ไม่ได้บอกอะไรก็แกก็ซื้อไว้พี่สาวก็เลี้ยงพอดีมาอยู่บ้านก็เลยเลี้ยงต่อเลย
อ๋อเลี้ยงง่ายไหมเลี้ยงวัวนี่
มันก็ง่ายเลยเนาะ
ตัวไหนครับพี่นี่
นี่สีแดงนี่
โอ้ทำไมมันอ้วนจังเลย สีขาวด้วยใช่ไหมนี่
สีขาวของป้านู้น
อ๋อ
ข้อใกล้กัน
ตัวนี้นะ
ตัวแดงนี่ก็แม่มันแล้วลูก
อ๋อ
แล้วก็นั่นตัวเล็กมันอยู่ตรงร่มไม้นั่นน่ะ
ครับผม
จ้ะ
สภาพดีมากเลย หาวัวอ้วนๆยากนะ <laughs> อันนี้ให้กินอะไรบ้างครับพี่
<laughs> ก็กินแต่หญ้านี่แหละ กับฟาง
หัวอาหารอ่ะ
ไม่
ตั้งแต่เลี้ยงเลยนะ
จ้ะ
ธรรมชาติเลยนะ
ธรรมชาติล้วนๆฟางมั่งหญ้ามั่งนั่นแหละ
อืม ครับผม
แค่นั้น ไม่ได้ซื้อหัวอาหารให้กินเลย
อืม แล้วตั้งแต่เลี้ยงมานี่เคยได้ขายวัวบ้างแล้วหรือยังครับ
ก็ขายตั้งแต่ปีไหนนะหลังจากโควิดปี2 ปีที่แล้วมั้งตัวหนึ่งมันจะมีอีกแม่อีกตัวหนึ่งพอดีมัน
อ๋อ
ไม่ค่อยสบายก็เลยขายมัน
ช่วงนั้นขายได้ราคาดีนะผมว่านะ
ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ
ไม่ค่อยเท่าไหร่ใช่ไหม
แม่ลูกก็ได้แค่เท่าไหร่10,000 กว่าบาทเองช่วงมันราคาตกแล้ว
อ๋อช่วงราคาตกแล้วอ๋อ
ใช่
<laughs> ก็จำใจขายนะ
จำใจต้องขาย
ครับผม อันนี้คือลูกของมัน
ลูกของตัวนี้แหละ
ผสมพันธุ์ยังไงครับพี่นี่
อันนี้ พ่อพันธุ์มันอยู่บ้านโคกนะ
อ๋อ
อันเนี้ย อืม
ผสมเทียม ผสมตัว
ผสมตัวเลย
ทำไมถึงเลือกผสมตัวครับ
ก็ไม่รู้อ่ะก็พอดีอยากผสมตัวนี่แหละอยากให้มันใหญ่เหมือนพ่อมัน <laughs> พ่อมันใหญ่ไง
อ๋อเห็นพ่อ แล้วลูกมันใหญ่ด้วยใช่ไหม <laughs> โอ้
<laughs>
เห็นเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าผสมตัวติดง่ายนะ
อืมมันก็อุ้ยแต่ก็ไม่ง่ายเท่าไหร่นะ2-3 รอบนะมั้ง
อ๋อถึงจะติดให้นะ
อืมใช่
ครับผมตั้งแต่เลี้ยงวัวมาเนี่ยเคยไปดูตลาดนัดวัวควายบ้างไหม
อืมไม่เคยอ่ะ
เราตั้งราคาวัวยังไงครับที่นี่
ไม่รู้ก็ขายอย่างเดียวนี่แหละเขาตั้งมายังไงคนซื้อเขาตั้งเราก็ไม่รู้อ่ะ
<laughs> อ๋อคนมาซื้อเป็นคนตั้งราคาให้เรา
ใช่ ใช่
อ๋อ
เราก็ไม่รู้หรอก
ครับผมอยากจะเลี้ยงวัวตัวใหญ่ไหมพี่
<laughs>
ทำไมถึงไม่อยาก
มันเลี้ยงยากนะอันนั้นอ่ะ <laughs> มันไม่เหมือนแบบตัวเนี้ย
ยาก อืม ไอ้ที่ว่ายากนี่คือยากยังไงครับ
ไอ เอาเราก็ต้องดูแลมันเนาะ
อ่า
ดูแลบางคนเขาบำรุงซื้อหัวอาหารซื้ออะไรให้มันกิน
อ่า
อืมไอเราก็เอาแค่นี้ก็พอ
ครับผม
จ้ะ
อันนี้คือง่ายที่สุดแล้วนะ
ง่ายแล้ว
หญ้ากับฟางนะ
จ้า
อ๋อแต่ถ้าตัวใหญ่ก็ต้องบำรุง
ใช่
อืม บางทีเลี้ยงแล้วไม่อ้วนเลยนะ
ใช่
ถ้าเลี้ยงแบบธรรมชาตินะ
อืม
ครับผม
นี่แหละตอนนี้ตัวพี่มันอันนี้น้องมันตัวเล็ก
อืมอันนี้ผสมแบบธรรมชาติเลย
อันนี้หมอ
อ๋ออันไหนสวยกว่ากันทั้งนั้น
ไม่รู้ <laughs> แต่ให้มันโตก่อน
<laughs> ให้มันโตก่อนเนาะ
<laughs> มันยังไม่โต
ครับผมตอนนี้กำลังเอาวัวเข้าคอกนะครับ <laughs> ตามทุกช็อต <laughs> เตรียมอะไรให้กินบ้างครับพี่เนี่ย
อันนี้เราเดี๋ยวไปเกี่ยวหญ้าตรงนั้นเดี๋ยวมาให้มัน
อ๋อ ต้องเสริมหญ้าทุกวัน
บางวันถ้ามันไม่ทันจริงๆก็ให้กินฟาง
อืมแต่วันนี้น่าจะทันใช่ไหมครับ <laughs> เห็น
ทัน วันนี้น่าจะทัน
โอ้โหเนี่ยมันต้องเอาอะไรยิ่งใหญ่ขนาดนี้เลยเฮ้ยมันหนักมากเลยนะเนี่ยสำหรับผู้หญิงนะอ๋ออันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว
จ้า
มี ฟางให้กินตอนเย็น
จ้า
ทำไมต้องมัดตัวแม่ไว้ครับพี่
ไม่ถ้าเกิดปล่อยเดี๋ยวมันก็จะชนในตัวนี้ไง
อ๋อ
มันแย่งกันกินเดี๋ยวมันก็ชนในตัวนี้เอา
ครับผมเคยมีอุบัติเหตุเกี่ยวถึงตายไหมวัวชนกันเนี่ย
ไม่มี
แต่ว่าป้องกันไว้ใช่ไหม
จ้า
ครับผม แล้วคอกวัวของเราฤดูฝนนี่เละแฉะไหม
ไม่นะไม่แฉะ
ทำยังไงบ้างถึงไม่เละไม่แฉะพี่
มันก็เปียกอยู่นะแต่ว่ามันไม่ถึงว่าแฉะ
อ๋อหรือว่าวัวเราน้อย
วัวละน้อยด้วยแหละ
ครับผมเอาออกข้างนอกบ่อยไหม
จ้ะ
ฤดูฝนเนี่ย
ก็บ่อยนะก็มัดอยู่แถวเนี้ยแหละสนามเนี่ย
ตรงไหนครับ
สนามนี่แหละ
อ๋อข้างนอกนั้นเป็นสนามเอกชนเนาะ
จ้านั่นแหละ
เอาออกทุกวันไหม
ไม่ทุกวัน
อาทิตย์ละ
อาทิตย์ละ2 ครั้ง3 ครั้ง
เอาวัวออกข้างนอกเนี่ยนะครับ
จ้าหน้าฝนนะ
ถ้าเอาออกข้างนอกดีๆเขาบอกว่าวัวจะแข็งแรงนะ
อืม
จริงไหมพี่
จริง จริงนะ เพราะว่ามันได้เดินเนาะมันออกกำลังกาย
ครับผม
จ้า
ถ้าขังคอกนานๆก็ไม่ดี
จ้า
ครับผม